ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สกายวอล์กวัดพระธาตุจอมตองนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับหลายคนก็อาจจะเคยมานะครับแต่หลายคน <laughs> อาจจะสงสัยครับว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับในตัวเมืองพะเยาเนี่ยมีสกายวอล์กด้วยกะนะครับผมอ่าตีเดินแอวชมอ่าธรรมชาตินะครับผมวันนี้ผมป้ามาแอวเลยนะครับแต่ละวันนี่ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับอันนี้ก็จะเป็นตำรวจท่องเที่ยวนะครับเนาะ <laughs> ที่กำลังเดินมานะครับผมนี่ครับสกายวอล์กอยู่บนวัดพระธาตุจอมตองพระธาตุจอมตองตั้งขึ้นที่จำได้ง่ายที่สุดคืออยู่ไหนนะครับคืออยู่ตรงข้ามกับวัดพระเจ้าตนหลวงหรือว่าวัดศรีคงคำนะครับหรือเราไปเทิร์นมาแล้วก็ขึ้นถนนสีเขียวก็ได้นะครับหรือว่าจะขึ้นตั้งแขวงการทางก็ได้นะครับผมขึ้นตั้งหันซ้ำง่ายนะครับขึ้นมาแล้วมากราบมาไหว้มาขอพรองค์พระธาตุเจ้าจอมตองนะครับผมอ่ามาจุดธูปเทียนเติมน้ำมันตะเกียงเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็มาไหว้ครูบาศรีวิชัยนะครับมาไหว้พระประธานในโบสถ์ในวิหารเสร็จแล้วก็ออกมาเดินวัดพระธาตุจอมตองนะครับยิ่งอ่าออกมาเดินสกายวอล์กนะครับอ่ะยิ่งเดี๋ยวนี้นะครับบรรยากาศดีขนาดครับยิ่งเป็นหน้าหนาวนี่ป้าเท่าสุดยอดนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินแอวนะครับผมอันนี้บริเวณสกายวอล์กนะครับที่เดินมานี่นะครับผมโอ้มั่นคงแข็งแรงครับวิวดีวิวสวยนะครับเป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะครับที่มาพะเยาแล้วบ่ควรพลาดนะครับนอกจากไปไหว้พระเจ้าตนหลวงเสร็จนะครับขึ้นมาแอวพอสกายวอล์กมาไหว้องค์พระธาตุเจ้าจอมตองเสร็จนะครับมาเดินเล่นที่บนสกายวอล์กนี้นะครับผมวิวสวยวิวงามขนาดนะครับผมอันนี้เราสามารถย่างลงไปถ่ายรูปนะครับโอ้สายเซลฟี่สายทำคอนเทนต์นะครับผมครีเอเตอร์นะครับ <laughs> บ่ควรพลาดเลยนะครับผมโอ้ถ่ายมีกล้องสวยๆงามๆนะครับกล้องธรรมดาถ่ายก็ตึงงามนะครับเพราะว่าวิวงามอยู่แล้วนะครับผมอยู่ตรงข้ามหน้าวัดพระเจ้าตนหลวงเลยนะครับหรือว่าวัดศรีคงคำนะครับหนทางบ่ไกลเลยเด้อสกายวอล์กนะครับผมสกายวอล์กวัดพระธาตุจอมตองนะครับที่พะเยานี่มีที่แอวหลายนะครับแล้วก็สกายวอล์กแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมอ่า <laughs> หลายตีครับพอเป็นกระจกนะครับเนาะแต่อันนี้นะครับผมมั่นคงเลยครับผมอ่าเป็นปูนนะครับเป็นปูนเป็นกระเบื้องนะครับโอ้สูงมากนะครับผมสูงอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่จุดชมวิวนะครับจุดนี้เนี่ยเรามองเห็นนะครับจะหันอาจจะหันดอยนอกนะครับดอยนอกดอยหลวงแล้วก็หันกว้านพะเยาทั้งหมดเลยนะครับก็ค่อยเดินก็ค่อยถ่ายรูปกันไปนะครับผมบรรยากาศนี่สุดยอดนะครับโอ้สายเซลฟี่สายแอลต้องมานะครับต้องมานี่ครับถ้าขึ้นไปบนปุ๊บนะครับจะมีระฆังหลวงนี่เนาะป้าระฆังองค์ยังไงนะครับผมไปตีระฆังไปซอยระฆังนะครับ <laughs> เปิดมีค้อนยังไงเลยครับผมตีเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเนาะโอ้หอนะครับดูอือหือ ระฆังยังใหญ่ยังสูงนะครับผม ขึ้นไปตีเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ก็ค่อยเดินค่อยๆย่างขึ้นไปนะครับผม สกายวอล์กเนี่ย อ่า สร้างขึ้นมาก็ได้บ่เมินนี่นะครับผม แต่สวยงามสุดๆเลยนะครับ นี่หนทางที่ย่างขึ้นไปนะครับผม ค่อยๆเดินนะครับ เพราะว่า <laughs> นะบันไดนะครับผม สูงน้อยนะครับ บรรยากาศในการเช็คอินนี่บ่ควรพลาดเลยนะครับ หอนล่อ โอ้ อันนี้ก็เดินมานะครับ ทางข้างนี่ก็จะมี อ่า มีกระจกนะครับ <laughs> แล้วก็นี่แหละครับผม บรรยากาศกวานพะเยานะครับผม กวานพะเยาแหล่งชีวิตศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวงบวงสรวงพ่อขุนงามเมือง งามลือเรื่องดอยบุษราคำ คำขวัญเมืองพะเยาเปิ่นนะครับผม นี่ครับค่อยๆเดินแอวไปพอนะครับ อ่า แต่ละวันนี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวนักนะครับผม โอ้ มีนักแล้วนะครับ ตั้งแต่สกายวอล์กแปลงแล้วนี่ครับผม อ่า แต่ก่อนหน้านั้นก็มีนักเหมือนกันนะครับ ขึ้นมาไหว้พระธาตุ แต่อันนี้ขึ้นมาไหว้พระธาตุเสร็จ ก็ได้มาเดินพอสกายวอล์กนะครับผม มาจุดชมวิวมาถ่ายรูปนะครับ นั่นก็จะเป็นระฆังนะครับเนาะ เป็นระฆังหลวงนะครับ อันนี้เรายืนจุดนี้ก็จะหัน อ่า อันนี้เป็นหมอกน้อยนะครับผม อ่า ลายหันเป็นดอย ดอยนอก ดอยหลวงนี่นะครับเนาะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ขึ้นมาแอวบนสกายวอล์กนะครับ มาไหว้พระธาตุจอมทองนะครับผม ขอบพระคุณครับ